ลูกจะเข้าเซเว่นส่วนหนึ่งถ้าลูกเข้าได้มีผลกำไร ลูกขอเบิกสมบัติไปใช้ในเมืองมนุษย์ ลูกจะมาทำบุญให้กับปู่กับย่า เสริมบารมี เสริมอะไรสิริมงคลให้กับวัด วัดป่าธรรม
ธรรมวิเวก
ธรรมธรรมธรรมวิเวกแล้วนะคะวันนั้นลูกได้ลูกแก้วมาถวายแล้วลูกหนึ่งเห็นว่ามันเล็กวันนี้ลูกใหญ่มาถวายแล้วขอให้ งานใหญ่ขึ้นมาเหมือนแก้วสารพัดนึกที่ลูกเอามาถวายแล้วนะคะ อาพอดีพูดตามอาพูด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออนุญาต
ขออนุญาต
ถวายลูกแก้ว
ถวายลูกแก้ว
เป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคล
แห่งชีวิต
แห่งชีวิต
เป็นลูกแก้ว
เป็นลูกแก้ว
สารพัดนึก
สารพัดนึก
ที่ข้าพเจ้าตั้งใจ
ที่ข้าพเจ้าตั้งใจ
มาถวายณวันนี้
มาถวายณวันนี้
ข้าพเจ้าจงให้สำเร็จผล
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าจงให้สำเร็จผล
สิ่งที่ดี
สิ่งที่ดี
ในชีวิตของข้าพเจ้า
ในชีวิตของข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
และบริวาร
และบริวาร
ข้าพเจ้าตั้งจิตวันนี้
ข้าพเจ้าตั้งจิตวันนี้
ขอให้สมบูรณ์พูนสุข
ขอให้สมบูรณ์พูนสุข
งานที่ข้าพเจ้าติดต่อมา
เกิดเกิด
ขอให้ไหลลื่น
ขอให้ไหลลื่น
กิ้งเหมือนลูกแก้ว
กิ้งลูกแก้ว
ไปได้ทั่วไปได้ทั่วโลกด้วยดี
วันนี้ละพรุ่งนี้ไลฟ์สดขอให้ขายดี
ขายดี
มาเยอะๆให้มีกำลังขอให้มีคนมา
เออจะได้มาสร้างบารมีสู่พระนิพพาน
คนมา ลงทุนให้
ใช่
มีเจ้าสัวใหญ่
มา
มาอุปถัมภ์ค้ำจุนข้าพเจ้า วัดป่าธรรมวิเวกด้วยเถิดขอปู่พญา ประทานความประทานทรัพย์เจ้าวัดเจ้าวาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทางณที่นี้วันนี้ลูกมามือขอ